ค่ะสองขาค่ะ เข้าห้องขังค่ะ จับใส่ตวนค่ะเจ็ดคนโกนหัวค่ะ โกนผมเจ็ดคนค่ะ ใส่ตรวนค่ะ นักโทษชายแต่คุกเขา คุกก็คือคุก แต่พูดถึงให้ฟังคุกก็คือว่ามันจะมีโทรทัศน์ไม่เหมือนคุกเมืองไทย อยู่กินสบายเงินที่สะสมได้ในการทำงานเขาไม่เอา หลังจากออกจากคุกมาเขาให้ให้กลับบ้าน แต่ณตอนนี้คนที่เข้าไปน่ะ น้องโอปอลนอกจากเขาสวยเหมือนทิฟฟานี่เลย แต่เขาก็ไปเหมือนเดิม เขาเก่ง แต่สำหรับหนูแล้ว มันเป็นวิบากกรรมที่หนูหนูคิดว่าหนูไม่อยากอยู่บ้านหนูอยากไปจากพ่อจากแม่หนูไปทำงานที่ไหนก็ตามพัทยาตามหนูคิดว่าหนูจะรวย หนูไปของหนู แล้วโกนผมจ้า รู้ไหมใจหนูหายมากเลยหลังจากที่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วรู้ว่าเขาโดนโกนผมหมดเลย แล้วถูกขังสามเดือน ติดต่อทางบ้านไม่ได้นั่นนู่นนี่ สามเดือนโทรศัพท์เขาถูกยึดนั่นนู่นนี่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าหนูโดนน่ะ หนูโดนวันนั้น พี่คิดว่าหนูจะได้มานั่งเป็นยูทูบเบอร์ไหม พี่คิดว่าหนูจะได้มานั่งเป็นยูทูบเบอร์ตอนหนูเสียสติแล้วนะคะ หนูคงเสียสติเป็นบ้าไปแล้วเพราะหนูเป็นคนที่ หวงผมหนูมากค่ะหนูไม่ตัดผมมาสิบปีแล้วหลังจากที่หนูไปยืดผมถาวรมาแล้วเป็นเส้นมาม่า นะคะ ก็คือไม่ตัดผมก็เพิ่งยาว ถ้าหนูไม่ตัดตอนนั้นผมหนูลากดินแล้ว หนูเป็นคนหวงผมมากแล้วก็ หนูอยากได้ผมยาวยาวที่ไหนก็ดีแต่ตอนนี้คือว่ามันยังไม่ยาวใช้อะไรมันเป็นฮอร์โมนผู้ชาย ที่พีคกว่านั้นคือว่าถ้าหนูโดนตัดผมวันนั้นนะอนาคตหนูหนูวูบเลยหนูก็จะเสีย self เป็นบ้าไปเลยเพราะหนูหวงผมหนูมากนะคะ หนูไม่คิดว่าหนูจะเป็นหนูเป็นผู้หญิงแบบนี้แล้วหนูไม่คิดว่าหนูจะกลับเป็นผู้ชายนะคะ แล้วโดนตัดผม ทุกสิ่งทุกอย่างจบหนูดีอยู่หนูเป็นบุญหนูก็คือว่าเป็นบุญของหนูที่หนูได้มาวันนั้น มันพลิกมากๆนะคะ วันที่หนูไปจองตั๋วเครื่องบินแล้วหนูกลับไปทำงานไม่ได้ไปทำงานนะวันนั้นก็แต่งตัวไป bye bye แล้วลาไปลาเพื่อนเฉยๆ พ่อลงตำรวจลง อันนี้ไม่พีคบัตรที่นี่ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาวันค่ำของวันนั้นเก็บกระเป๋าเรียบร้อยถึงสนามบิน มันต้องผ่านอาบูดาบีแล้วไปต่อเครื่องที่บาเลนจากบาเลนก็ต้องมาเมืองไทย แล้วอีกอีกร้านหนึ่งไม่เป็นไรนะ อีกร้านหนึ่งเขาไม่ลง อีกร้านหนึ่งเป็นฟิตเนสร้านอาหารทั่วไปเหมือนแบบว่าจะถูกต้องแต่ร้านนี้มันแต่ร้านที่หนูอยู่มันเป็นหอพักของผู้ชายเขาผู้หญิงเขาอาจจะผู้หญิงเขาจะแกล้งก็ได้นั่นนี่ เอาเลยค่ะ จบเกมค่ะสามเดือนค่ะโกนหัวเลยค่ะ โกนผมเลยค่ะ และตอนนี้คนที่ไปโดนน่ะสติสตางค์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเก็บกดมันไม่เจอแล้วยิ่งหนูน่ะ ยิ่งหนูเนาะตอนนั้นหนูไปหนูก็มีหมาฝากแม่เลี้ยงน้องปีโป้สีแดงเนาะนั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นคิดไปรถก็หนูมีถ้าหนูเจออย่างนั้นหนูก็คงแบบ ก็คือเป็นบ้าไปเลยเอาพูดตรงๆนะคะเป็นบ้าไปเลยนั่นแหละกลับมาอยู่รอดปลอดภัยถึงบ้านก็ให้แม่ให้พ่อผูกแขนให้เพราะว่า แล้วทำไมหนูถึงไม่อยากไปไหนอีกเลย อันนี้แค่ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ การพนันหนูก็เล่นนะแต่ก่อนนะอยู่พัทยานะพูดไปเลย เสือเสือมังกรนะหนูทำงานได้เยอะนะไอ้นัทหนึ่งนั้นเจ็ดปีแล้วนะอยู่กับหนูน่ะ มันไปอยู่กรุงเทพ มันเลยนะ มีแฟนหนูอยู่พัทยา ก็ไปมาหาสู่กันคือจะคบคบไปก็เลิกไปแล้วหนูไม่ได้บอรี่นะคบไปเลย แล้วทีนี้ มาอ่า เสือมังกรพอมารู้ทีหลังว่ามันมีกลโกงของเขาเชื่อไหมเงินสองแสนหนูหมดภายในพริบตานะ เงินสองแสนหนูเล่นข้ามวันข้ามคืนนะ ตาละสี่พันตาละหมื่นนั่นนู่นนี่ก็ได้มันเป็นไพ่แต่ว่าพอมาดูในเน็ตนะมันเป็นเหมือนเขาโกง ก็คือกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยจนแบบว่าโอ้โหไม่ก็จนแบบกลับมาอยู่บ้าน
กี่กี่กี่ใช้เวลากี่วันถึงหมดเงินสองแสน
สองแสนที่แรกห้าหมื่นก็ไปหาอีกมันมีเงินหนูมีเงินสะสมในนั้นอยู่ประมาณแสนกว่า
อืม
แสนกว่าแล้วขายทองด้วยนะตอนนั้นก็ทองทั้งหมดรวมหมดมันก็เป็นสองแสนใช้เวลาเดือนหนึ่ง
อืม อืม
เดือนหนึ่ง
โห
เขาหลอกลวงเอาจริงเข้าไปข้างในมีแต่คนพม่าคนอะไรนี่แหละเป็นคนอันนั้นให้เขา
อืม
เห็นเขาใส่อันเห็นเขาเล่นมันมีไฮโลมันมีทองเต็มตัวแล้วก็จะได้เหมือนเขา
อืม
แต่พอไปเอามามันสู้นะคนเวลาไม่มันมันมันไม่ได้เงินคืนมันสู้จะเอาเงินคืนคืน
เหมือนเป็นนายหน้าป่ะ
มันไม่ได้นะมันไม่ได้เงินคืนมันมีกลโกงพี่ที่เขาเรียกไพ่มาเป็นกลโกงรู้หมดแล้วตอนนี้ทำไมนั่นแหละค่ะทำไมหนูถึงไม่มีโชคเรื่องการเสี่ยงดวงทำไมหนูถึงซื้อเลขไม่ถูกขนาดซื้อเลขเจ็ดเก้ามันออกเก้าเจ็ดหนูก็เลยแค่บอกว่าพี่ถ้ามีโอกาสนะเมตตาซื้อผ้าคลุมไหล่หนูเสื้อผ้าคลุมไหล่หนูน่ะก็ไม่ใช่ว่าหนูจะได้มาขายเลยนะ หนู พาแม่กับเพื่อนๆนี่ไปหนูค่ะถ้ำสัจธรรมอำเภอคอนสารถ้ำสัจธรรมคืออันซีนที่สุดเลยนะคะไปขอโชคแต่ท่านไม่ให้โชคท่านไม่ให้สร้างบารมีไปสิบห้าครั้งในระยะเวลาสองเดือนต้องขึ้นถ้ำต้องขึ้นถ้ำจงชนูไปหน้าฝนนั่นนู่นนี่ไปครั้งที่สิบสี่ สิบห้าหนูถ่ายองค์ปู่สัจธรรมติด องค์ปู่สัจธรรม ถ้ามองเพลินๆเหมือนโครงกระดูกถ้ามองจริงๆก็ใส่ชุดขาวแต่เป็นโครงกระดูกแต่หนูไม่กลัวเพราะว่าเราไปดีไปตั้งหลายครั้งแล้ว ถ้ำสัจธรรมอำเภอคอนสารนี่มันเป็นวัดที่สมเด็จย่าปรณาให้เป็นถ้ำเป็นธรรมยุทธ์สายธรรมยุทธ์นะคะต้องใช้พระขึ้นนำหน้าเท่านั้นไปคนเดียวไม่ได้ มันเป็นเจดีย์หินอยู่กลางกลางถ้ำที่เดินขึ้นไปแล้วในถ้ำเนี่ยพร้อมที่จะยุบลงได้ตลอดเวลามันมีหลากหลายถ้ำมากไปสร้างบารมีแล้วแล้วกลับมาสร้างองค์ปู่พญานาคองค์ปู่พญานาคที่จะสร้างคือสร้างสร้างตอนที่น้องนัทไปบวชที่หนองบัวลำพูวัดที่น้องนัทไปบวชเหมือนกันค่ะแต่ก่อนน้องนัทกลัวผีมากนะแต่ตอนน้องนัทไม่กลัวอะไรเลยเพราะว่าเขา ไม่กลัวก็คือไม่กลัวนั่นแหละบัดนี้เพราะว่าน้องนัทก็คือผ้าตายโหงก็คือเผาเลยไม่ฝังนะตายโหงเผาแล้วของที่วัดไม่ว่าจะเป็นรถไม้มาทำนั่นทำนี่ของที่คนตายโหงเข้ามาไว้วัดทั้งนั้นเลยวัดที่หนูเคซี่ไปสร้างปู่พญานาคนะมันเป็นดินแดนสมเด็จพระนเรศวรมันเป็นทางเกวียนเก่าของอ่าสมเด็จพระนเรศวรมาตั้งทัพมันเป็นโรงครัวที่นั่นถ้าโซนที่หนูสร้างพญานาคโซนที่เป็นบ้านเมนก็คือไม่ใช่เป็นโซนผีโซนอะไรอยู่เขาฝังเขาก็ฝังที่นั่นที่หนูไปสร้างบารมีกับน้องนัทสร้างปู่พญานาคเสร็จแล้วหนูจังหนูค่อยไปขอทรัพย์องค์ปู่ที่วัดไทยวัดไทยที่หนองคายมันเป็นห้องโถงทรัพย์แล้วหนูไปบูชาผ้าผืนหนึ่งมาเพื่อนมันมันเป็นของอินเดียแต่สวยมากขนาดเท่ากันแต่ไม่ได้ทอมันนี้แล้วหนูคิดว่าเอ๊ะหนูอยากมีรายได้ที่หนูได้เดินทางด้วยแล้วหนูมีเกิดเกิดทรัพย์ด้วย หนูก็เลยโทรหาลุงคนนั้นที่อยู่วัดไทยวัดหลวงพ่อใหญ่ไม่มีแล้วลูกเพราะว่าตอนนี้น่ะมันการค้าระหว่างประเทศไม่ได้โควิด อ้าวหนูกลับไปหนูก็เลยใจออกหนูก็เลยได้ไปวัดน้องนัดบวชอีกพระอาจารย์หลวงเจ้าอาวาสบอกว่ามีคนทอรู้จักกันเพื่อนทำเพื่อนทอผ้าที่กรุงเทพมาสี่สิบปีรุ่นสัวรุ่นแล้วกลับมาอยู่บ้านก็เลยได้คุยกันเพื่อนก็เลยทอให้แล้วก็เอามาขายก่อนได้เงินก็ส่งให้มันก็เลยเป็น step ที่แบบว่าหนูน่ะได้มาสร้างเพื่อหนูทำไมหนูถึงทำไมหนูถึงตอนนี้ก็คือว่ารู้สึกว่านิ่งนิ่งแล้วก้าวที่เจริญเพราะว่าหนูมาอยู่กับหนูมาอยู่บ้านใจหนูมาอยู่บ้านแล้วมันอยู่ที่ใจนะคะทุกอย่างอยู่ที่ใจใจหนูมาอยู่ที่บ้านแล้วมาอยู่ที่บ้านทำไมมาอยู่ที่บ้านเพื่อว่าดูแลพ่อแม่ ตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่ดูแลนะทีนี้ก็ว่า เรื่องเงินน่ะถ้ามีก็ให้แต่มาอยู่โฟกัสอยู่ที่ดูแลก็คือว่าอยู่ด้วยเวลาท่านใช้จะไปไหนก็ได้นั่นนู่นนี่นะคะนี่ก็คือ นี่ก็คือที่ไปที่มาของน้องเคซี่นะคะตอนนี้ก็คือว่าได้มาได้มาเป็นโอกาสนี่มาหามาที่นี่น่ะมาที่นี่กกอกทำไมถึงได้มาที่นี่ก็ตั้งใจจะตั้งใจหลังจากสร้างไปพระธรรมเสร็จแล้วตั้งใจจะมาหาลุงพลป้าแตนนั่นแหละมาขอพี่ๆช่อง YouTube ทุกๆช่องนั่นแหละ ขายผ้าแค่นั้นเองค่ะนำผ้ามาแรกเด้อก็ช่วยที่แรกนั่นแหละค่ะแล้วก็เอาไปมาเป็นเสร็จก็รู้จักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่นนู่นนี่ได้มาเจอพี่หนูนาได้มาเจอบ่าวเบียร์นั่นนู่นนี่นั่นแหละค่ะเป็นอย่างนั้นหนูรอดหนูรอดตายมาได้นะคะหนูรอดตายนะคะอันนี้คือประวัติคร่าวๆนะคะหนูจะกินข้าวก่อนแล้วพรุ่งนี้จะคุยเรื่องประวัติการหนูรอดตายเกิดอุบัติเหตุนี่รถคันที่สองของหนูนะคะรถเก๋ง
อืม
เออพรุ่งนี้เราจะคุยต่อ
โอเค <laughs>
เปิดไฟค่ะ
ก็เนี่ยค่ะคือชีวิตที่น่าสงสารนะคะของน้องเคซี่
ศูนย์ ชีวิตที่หวาดเสียวแล้วก็เลิศมาก
ใช่ค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะที่น้องเคซี่ได้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านั้นมาพี่ก็ขอแสดงความดีใจด้วยตรงถึงวันนี้นะก็ขอให้
ค่ะ
หายทุกข์หายโศกนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็ขอให้น้องเคซี่เจริญเจริญขึ้นไปก้าวหน้าทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สม
จะ
ทุก
ใช่ค่ะนะ
สมหวัง ทุกประการค่ะ
บุญแมนบุญพ่อบุญแม่สิ่งดีเพิ่นปกปักรักษาเฮาเด้อจ้าเด้อนะคะสา
ค่ะ ค่ะสาธุ
ธุ